ข้อชวนคิดรู้สักนิดก่อนซื้อเพชรโมอีสค่ะ คลิปนี้เนี่ยจะเป็นคำตอบสำหรับคุณ และถ้าเกิดสมมติว่าคุณมีความรู้ใหม่ๆ เคยได้ยินมาเกี่ยวกับคำว่าเพชรโมอีสนะคะ และอยากจะรู้ว่าเราควรจะต้องมีความรู้อะไรก่อนตัดสินใจลงทุนซื้อนะคะ เพชรแบบไหนที่เรียกว่าสวยเป๊ะ และเทียบเท่าเพชรแท้เอามาใส่ทดแทนเพชรแท้ได้ บางคนบอกว่าเอ๊ะ แล้วมันถูกกว่าเพชรแท้ก็จริงนะคะ แต่ว่าราคาก็สูงมาก ดังนั้นเนี่ยเราควรจะต้องมา checklist ค่ะ ข้อควรรู้ก่อนที่คุณจะเอาเงินนะคะ ไปลงทุนกับเพชรโมอีสนั่นเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วรับรองว่าจะมีคำตอบสำหรับคุณแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เค้กเพชรพันตรานะคะ ผู้จำหน่ายเพชรโมอีสมายาวนานกว่า 10 ปีนะคะ วันนี้เค้กจะมาให้คำตอบนะคะ ซึ่งต้องรู้ก่อนว่าเพชรโมอีสคืออะไรนะคะ เพชรโมอีสย่อมาจากคำว่า moissanite นะคะ มีมากมายอยู่ในตลาดแล้วก็หลากหลายราคาด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าวันนี้นะคะ คุณเป็นลูกค้าที่ต้องการซื้อเพชรโมอีสที่ใส่ทดแทนเพชรแท้ หรือเป็นคนที่ชื่นชอบเพชรแท้อยู่แล้วเล่นเพชรแท้อยู่แล้ว และอยากจะเปิดใจให้กับเพชรโมอีสในการอัปเกรดเครื่องประดับของคุณให้ใหญ่ขึ้น หรือบางคน concern มากๆ ต้องการเพชรแท้นะคะ ก็แนะนำให้ไปเลือกเพชร CVD หรือเพชรแท้ Natural Diamond ได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะรับรองว่าจะต้องเป็นคำตอบสำหรับคุณ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าคำพูดที่คนได้ยินบ่อยๆนะคะ นั่นก็คือถ้าเราเป็นเพชรเนี่ยยังไงมันก็เป็นเพชรอยู่วันยังค่ำพอฟังคำพูดนี้มาจากผู้ใหญ่คำพูดจากในละครอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะอยากรู้ว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยในมุมมองของคนซื้อขายเพชรหรือว่าจำหน่ายเพชรเนี่ยคิดว่าเพชรทุกอย่างคือเพชรจริงหรือเปล่านะคะ ต้องบอกกันว่าเพชรนะคะมีหลากหลายเกรดนะคะ ซึ่งเพชรเนี่ยเขาจะมีการจัด grading scale และไม่ได้เพชรทุกชนิดจะกลายเป็นเพชรที่มีมูลค่า เพราะว่าถ้าสมมติว่าเพชรที่แบบเป็นเพชรแท้ก็จริงแต่แตกละเอียดมีตำหนิเยอะแยะมากมายเนี่ยเพชรตัวนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นก้อนกรวดได้เหมือนกัน หรือว่าไม่มีมูลค่าได้เหมือนกันค่ะที่เราจะไปซื้อเพชรโมอีสเราต้องเข้าใจว่าเพชรแท้เนี่ยเขามีการจัด grading ยังไงบ้างเขามีคุณสมบัติอย่างไรนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเรามีความรู้ตรงนี้เนี่ยเราจะสามารถที่จะเอาความรู้ตรงนี้ไปเลือกใส่เพชรโมอีสได้เลยค่ะความรู้ข้อแรกเลยคือเพชรแท้ Natural Diamond นะคะหรือเพชร Lab Grown Diamond เนี่ยเขาจะมีการจัด grading scale ผ่านใบ cer นะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4C นั่นก็คือกะรัตว่าใหญ่เล็กขนาดไหน cutting ก็คือเหลี่ยมมุมการเจียระไนของเขาคมสวยไหม มันจะทำให้คุณเพชรเม็ดนี้เนี่ยเล่นไฟแล้วมันสามารถสร้างได้ด้วยฝีมือมนุษย์ ถัดมานะคะ clarity นะคะ ก็คือความใสสะอาดเหมือนหน้าเราที่มันไม่มีไฝฝ้าราคีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะทำให้เพชรเนี่ยสวยไม่แตกไม่มีรอยอยู่ข้างในนะคะ ส่วนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือ color ที่ทุกคนก็จะรู้จักกันอยู่แล้วว่าน้ำ100น้ำ98 น้ำ97 สีเหลืองสีอมนวล ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคล ซึ่งทั้งหมด 4C นะคะ มันจะเป็นการจัดเกรดของเพชรนะคะทำให้รู้ว่าเพชรเม็ดนี้เนี่ยสวยเล่นไฟแล้วก็ราคาสูงนะคะ แล้วก็มีมูลค่านั่นเอง อย่างที่2นะคะนั่นก็คือในเรื่องของใบ cer แน่นอนว่าเพชรยิ่งเม็ดใหญ่นะคะ เขาก็จะต้องมีใบ cer รองรับ ใบ cer เนี่ยมันจะมีอ้างอิงจากสถาบันด้วยอย่าง GIA เนี่ยอาจจะราคาสูงกว่า IGI แล้วก็มี HRD นะคะ ซึ่งใบ cer 3 สถาบันนะคะ ที่กล่าวไปเนี่ยเป็นสถาบันหลัก และก็ยังมีสถาบัน อื่นๆนะคะ ที่เป็นสถาบันในไทยในต่างประเทศที่รับรองเพชรด้วยใบ cer เนี่ยก็จะบ่งบอกในเรื่องของการจัด grading ของเพชรได้เช่นเดียวกันค่ะ ถัดมานะคะ ข้อที่ 3 เลยนั่นก็คือเรื่องของคุณภาพเพชร ทีนี้พอเราบอกแล้วว่าเอาเรา grading ผ่านใบ cer แล้วเนี่ยคุณภาพเพชรเนี่ยจะเหมือนกันไหมเค้กนะคะได้มีการไปอบรมนะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยใบ cer เนี่ยไม่ได้สามารถบอกถึงคุณสมบัติของเพชรหรือว่าความสะอาดของเพชรได้อย่างละเอียดเท่ากับนักอัญมณีหรือว่าคนที่ตรวจสอบเพชรนะคนที่ดูเพชรเป็นเนี่ยเขาก็จะดูได้ว่าเพชรอันเนี้ยสวยไม่สวยแล้วก็คุณภาพคุณสมบัติความสมมาตรเนี่ยมันแตกต่างกันในแต่ละเม็ดหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันนะคะในเรื่องนี้ ส่วนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือแหล่งที่มานั่นเองนะคะ แหล่งที่มาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าแค่ร้านค้าที่ขายอย่างเดียว แต่จะต้องมาแหล่งที่มาไม่ว่าจะเป็นเพชรที่เป็น stone จากหลากหลายประเทศนะคะขุดจากเมืองนั้นเมืองนี้นะแหล่งที่มาของแต่ละประเทศนะคะ เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปสังเกตไหมคะว่าทำไมเพชรเนี่ยเขาถึงต้องมีชื่อเรียกตามประเทศ อย่างเช่นเพชรเบลเยียมใช่ไหมคะเพชรรัสเซีย เพชรอินเดียน เพชรสวิสอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นเนี่ยแหล่งที่มาของเพชรในแต่ละประเทศคือความเชี่ยวชาญชำนาญของเขาเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกัน พอรู้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมาอยากรู้แล้วแหละว่าอ้าวแล้วเพชรโมอีสเนี่ยที่เขาบอกว่ามีหลายเกรดเนี่ยมันมีหลายเกรดจริงหรือเปล่านะคะคำตอบคือเพชรโมอีสนะคะ มีหลากหลายเกรดมากๆเลย เหมือนกับเวลาที่เราซื้อของอะไรบางอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเหล็ก ไม่ว่าจะเป็นผ้า cotton ไม่ว่าจะเป็นผ้าไหม ไม่ว่าจะเป็นแชมพูยาสระผมสำลีทุกๆ อย่างนะคะ ก็มีคุณสมบัติและก็มีหลากหลายราคา แล้วก็หลากหลายเกรดมากเช่นเดียวกันค่ะทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราจะต้องมารู้คุณสมบัติของเพชรโมอีสแล้วนะคะหลังจากที่เค้กได้คำถามมาเยอะมากๆ คนถามมาว่าเพชรโมอีสบางทีซื้อมาใสเหมือนลูกปัดเลย ใสเหมือนแก้วเลย ซื้อมาจากหลายๆร้านทำไมแบบว่าวาวมากคุณภาพไม่ดีเลย ไม่เล่นไฟเลยนะคะ แน่นอนค่ะเพชรโมอีสนั่นก็คือมีหลากหลายเกรดนะคะ เรามาเรียนรู้ถึงเพชรโมอีสกันดีกว่านะคะ ว่าเพชรโมอีสที่สวยนะคะ เราจะต้องรู้อะไรบ้าง ข้อแรกเลยค่ะ เพชรโมอีสที่มีใบ cer ไม่ได้แปลว่าเป็นเพชรที่มีเกรดสวยเสมอไปนะคะ เพราะว่าข้อที่ 2 ค่ะใบ cer นะคะ จะมีระบุแค่ว่าเพชรโมอีสเม็ดนี้นะคะไซส์ขนาดเท่าไหร่และน้ำเนี่ยเทียบสีประมาณน้ำอะไรเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็บ่งบอกว่าอันนี้คือเพชรที่มีคุณสมบัติเป็น moissanite ไม่ได้แปลว่าเพชรตัวนี้เนี่ยมีการ grading scale เหมือนกับเพชรแท้ที่เป็น 4C ค่ะ ข้อที่ 3 พอมาพูดถึง 4C ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมารู้ว่าเพชรโมอีสเนี่ยจะ clarify ใน 4C cutting กับ clarity ได้ยังไง ก็คือเราจำเป็นที่จะต้องให้ร้านค้าค่ะ เป็นผู้ที่ตรวจสอบว่า cutting ตัวนี้เนี่ยเหลี่ยมมุมการเจียระไนของเขาสวยไหม clarity เพชรเม็ดนี้เนี่ยมีตำหนิหรือเปล่าเล่นไฟหรือเปล่านะคะ ดังนั้นนะคะก็จะมาในข้อที่ 4 ค่ะ ว่าถ้าสมมุติว่าเราอยากจะรู้ว่าแล้วถ้าเกิดเพชรโมอีสเม็ดนี้เนี่ยเป็นเกรดที่สวยๆนะคะ เราควรจะรู้ได้อย่างไร อย่างแรกเลยก็คือถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่ใส่เพชรแท้ซึ่งลูกค้าของเพชรพันตราส่วนมากนะคะ 90% ค่ะเป็นคนที่ใส่เพชรแท้อยู่แล้วนะคะก็จะมีความรู้พอที่จะดูเป็นอยู่แล้วใช้อยู่ประจำใช้อยู่บ่อยๆไปซื้อตามร้านเพชรมีความรู้คร่าวๆอยู่แล้วก็สามารถที่จะดูและเปรียบเทียบได้ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยมีความรู้แต่ถ้าสมมติว่าผู้ฟังนะคะเป็นคนที่อาจจะยังไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพชรมากนักนะคะแนะนำว่าต้องหาร้านที่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพชรค่ะร้านไหนที่มีการขายพวกเพชรแลบหรือว่าขายพวกเพชรแท้เนี่ยเขาก็จะมีความรู้หรือช่างเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูได้หรือว่าแยกแยะได้บางคนบอกว่าเพชรโมอีสนะคะแยกง่ายมากคุณจะมาพูดว่าเพชรโมอีสนะมันเหมือนเพชรแท้ไม่ได้แต่เค้กจะบอกให้เลยว่าและวงการเพชรแท้หรือว่าช่างเพชรหลายๆท่านก็บอกเลยว่าเพชรโมอีสเนี่ยสั่นสะเทือนวงการเพชรแท้เหมือนกันนะแล้วถ้ามันไม่เหมือนนะคะมันจะสั่นสะเทือนวงการเพชรแท้ได้ยังไงนะคะต้องบอกว่านอกเหนือจากว่าเพชรที่คุณภาพสูงๆและเกรดดีๆนะคะมีความใกล้เคียงกับเพชรแท้ได้เหมือนกันค่ะข้อที่5นะคะเราจะต้องมาดูแหล่งที่มาของเพชรค่ะเพชรโมอีสนะคะนำเข้ามาจากหลากหลายประเทศนะคะอย่างเช่นจีนนะคะอินเดียยุโรปแล้วก็อเมริกานะคะแต่ละ stone แน่นอนว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนมากด้วยตาเปล่านะคะดังนั้นเนี่ยหลายๆคนที่ซื้อมาแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยทำไมมันใสมันวาวมันเหมือนลูกปัดเลยนะคะแสดงว่าเราอาจจะได้จากแหล่งที่มาที่ไม่สวยนั่นเองนะคะและอีก2ข้อสุดท้ายนะคะที่เอกจะฝากไว้ว่าแล้วเราจะดูเพชรโมอีสที่สวยยังไงนะคะเพชรสวยผ้าสวยของสวยไม่เท่ากับการผลิตที่ดีงามค่ะเราจะต้องเลือกช่างที่ผลิตออกมาแล้วมันมีตัวเรือนความเป๊ะความแน่นหนาและดีไซน์ที่มันสอดคล้องกับคำว่าจิวเวลรี่หรือเพชรแท้ถ้าสมมติว่าทำที่มันดูแบบการต่อตะขอการฝังหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันไม่มีความเหมือนนะคะแน่นอนว่ามันก็จะไม่เหมือนเลยข้อสุดท้ายที่สำคัญมากๆการรับประกันและ service หลังการขายค่ะถ้าสมมุติว่าร้านไหนที่มีรับประกันและ service หลังการขายอย่างเพชรพันตราเนี่ยเรามีบริการเปิดกล่องไม่พอใจยินดีคืนเงินค่ะและที่สำคัญมีบริการรับ turn ด้วยสมมุติว่าลูกค้าซื้อไปแล้วแล้วรู้สึกว่าต้องการจะเปลี่ยนชิ้นใหม่นะคะเราสามารถที่จะเอามา turn สินค้าชิ้นใหม่ได้เช่นเดียวกันและเพิ่มเงินนิดหน่อยค่ะการรับประกันหลังการขายเนี่ยมันเป็นการการันตีว่าสินค้าของเราสวยจริงๆและเราจะไม่มีทางทิ้งลูกค้าแน่นอนถ้าสมมติว่าสินค้าสวยขนาดนี้เนี่ยลูกค้าได้ไปนะคะแน่นอนว่าจะต้องพึงพอใจแต่ถ้าสมมติว่าร้านที่ไม่มีการรับประกันหลังการขายเขาก็อาจจะแบบทำมาขายไปทำมาขายไปแล้วก็ขายชิ้นต่อชิ้นเน้นไปใส่เป็นจิวเวลรี่แฟชั่นสวยงามสมราคาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะและทั้งหมดนะคะก็เป็นข้อควรคิดรู้สักนิดก่อนซื้อเพชรโมอีสนะคะวันนี้ก็หวังว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนนะคะเพราะว่าเค้กรู้ว่าหลายๆคนนะถึงแม้ว่าจะเป็นเงินเพียงแค่หลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเนี่ยเขาก็ต้องคิดนะคะในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เค้กก็เลยคิดว่าความรู้แบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนไม่มากก็น้อยค่ะใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพชรพันตราไว้ด้วยนะคะทุกช่องทางเลยแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบาย